สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ โดยที่เราก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับสำหรับการลดราคาของ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ ท่านสามารถมากดติดตามราคาของ iPhone ในแต่ละเดือนได้เลยนะครับที่ช่องของเรายังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดู iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับที่ผมจะนำราคามาเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้ดู รุ่นแรกก็จะเป็นในส่วนของ iPhone 13 Pro Max นะครับที่ตอนนี้ท่านก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีของไม่เยอะนะครับบางร้านก็ยังไม่มีจัดจำหน่ายโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่นำมาให้ดูราคาล่าสุดกันก็จะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันหรือว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ว่าถ้าเราจะซื้อซื้อรุ่นไหนคุ้มที่สุดหรือว่าดีที่สุดนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูโปรโมชั่นล่าสุดกันก่อนสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 Pro Max หรือว่ารอให้ iPhone 12 Pro Max ลดราคานะครับวันนี้มาดูทั้งหมดเดี๋ยวผมสรุปราคาล่าสุดมาให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเริ่มดูกันที่ทางด้านแอป Lazada หรือว่าเว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ปัจจุบันราคาก็ลดลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็อาจจะลดไม่เยอะซึ่งร้านที่ผมนำมาให้ดูวันนี้ก็มีการลดราคาให้นะครับสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max เครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีจากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลดราคาเหลือ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับซึ่งวิธีการชำระเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าถ้าท่านอยากจะผ่อนก็ลองแชทสอบถามกับทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปส่วน iPhone 13 Pro Max จากทางด้าน Lazada นะครับราคาก็ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Apple ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับเราจ่ายเต็มจำนวนหรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับจ่ายเดือนละ สี่พั พันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ความจุมี สี่ ความจุ ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดสนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมดก็รอนิดนึงนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการเติมสินค้า เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับ ร้านแรกสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max No Activate นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี สำหรับราคาเริ่มต้น สามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะต่างกันที่ความจุในส่วนของการชำระเงิน เราสามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด สิบ เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สามพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้เขาก็จัดส่งให้ฟรี วิธีการชำระเงินมีทั้งชำระเต็มแล้วก็ผ่อนชำระอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในส่วนของสีและความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็มีถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ ยังไงแล้วเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ ส่วน iPhone สิบสาม Pro Max จาก Shopee นะครับ ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกัน มีหลายร้านเลยนะครับ ทั้งจากร้าน Studio เซเว่น หรือว่า iStudio นะครับ แต่ว่าปัจจุบันสินค้าหมดเลยนะครับ ซึ่งราคาก็เริ่มต้น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่ ผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max แล้วก็ สิบสาม Pro Max จาก Shopee นะครับ ไปปิดท้ายกันที่ทางด้าน Banana ไอ ที กันบ้างนะครับ iPhone สิบสอง Pro Max ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็มีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับ ราคาตอนนี้ลดเหลือ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งเขาก็จะมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Banana ไอ ที นะครับ ส่วน iPhone สิบสาม Pro Max นั้น ราคาก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะมีสินค้าเฉพาะคนที่จองไว้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจัดส่งในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ถ้าเราจะไป Walk in หรือว่าจะไปซื้อที่ร้านก็อาจจะไม่มีสินค้านะครับสำหรับร้าน Banana ไอ ที ซึ่งราคาล่าสุดของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร วันนี้ผมสรุปร้านที่น่าสนใจมาให้ได้ดูกัน ก็อาจจะลดราคาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหน ก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ เรามาดูต่อกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต มาดูราคาล่าสุดกันสำหรับ iPhone สอง รุ่นนะครับ วันนี้ผมก็มีมาให้ดูกันครบทุกค่ายมือถือเลยนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับ ราคาเครื่องเปล่าก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตอนนี้ทาง True นะครับเขามีโค้ดส่วนลด ถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ลดให้ทันที หนึ่งพัน บาท ส่วนโปรเน็ตมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ แบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ในราคา สองหมื่ มื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกโปรอะไร ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ซื้อได้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โปรนี้ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ส่วนท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ก็น่าจะเป็นโปรที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร แล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วน iPhone 13 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนเราสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้ราคาก็จะถูกกว่าทางด้าน สิบสอง Pro Max เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ มาดูกันที่แบบแรกเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งหมื่น นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าโปรนี้จะมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะซื้อก็คิดดูก่อนนะครับว่าถ้าเราติดสัญญา สอง ปีจะคุ้มไหมกับราคานี้นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของอินเทอร์เน็ตให้ สี่จี แล้วก็ ห้าจี มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ แล้วก็ให้ค่าโทรมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นาที โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เฉพาะ สามสิบ นาทีแรก ถัดมานะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ โปรนี้อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด หนึ่ง กิก ส่วนค่าโทรก็ เก้าร้อย นาทีนะครับ โปรถัดมาก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพัน แต่ว่าโปรนี้มีสัญญา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทรก็ เก้าร้อย นาที ไปดูกันต่อที่โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สัญญามี สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร เจ็ดร้อย นาที โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า สัญญา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ซื้อได้ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันห้าร้อย บาท อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทรก็ เจ็ดร้อย นาที แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน โปรนี้สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิกะไบต์ ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่ง กิกนะครับ ในส่วนของค่าโทรก็ให้เรามาทั้งหมด สามร้อย นาที ซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะซื้อทั้ง iPhone สิบสอง Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ จากทางด้านค่าย True Move H ท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True ทุกสาขารายละเอียดของราคาทั้งหมดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone สิบสอง Pro Max มีขาย สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในส่วนของราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกซื้อได้ในราคา สองห หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่าปัจจุบันสินค้าหมดนะครับก็จะมีเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้น ซื้อได้ในราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้นะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย นะครับโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับแล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน ส่วน iPhone 13 Pro Max นะครับจาก dtac ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สอง แบบนะครับ ก็คือสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นด้านบนมีทั้งหมด สี่ แพ็กเกจนะครับ ก็คือแพ็กเกจ สองหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งสี่เก้าเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ หกเก้าเก้า นะครับ ราคาก็จะเป็นตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็น โดยที่เขาจะแบ่งเป็น สี่ แบบนะครับ ลูกค้า dtac ก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ลูกค้า Silver Member ซื้อได้ในราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ลูกค้า Gold Member นะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย แล้วก็ลูกค้า Platinum นะครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ราคาก็จะประมาณนี้ ซึ่งทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ถ้าท่านใช้ dtac แบบรายเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ใช้มานานกว่า สิบสอง เดือนนะครับ สามารถไปรับสิทธิ์นี้ได้ ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับ ถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่ ก็มี สี่ โปรให้เลือกเช่นเดียวกันด้านล่างนะครับ มีโปร สองหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน นะครับ โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหกพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งโปรของ iPhone สิบสอง Pro Max แล้วก็ สิบสาม Pro Max ของค่าย dtac ก็จะประมาณนี้ ถ้าท่านสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปหาซื้อได้ หรือว่าไปสอบถามได้โดยตรงนะครับ ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone สิบสอง Pro Max มีขายเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันของเขา ส่วนลูกค้าเซเลเนตนะครับ ซื้อได้ในราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย เครื่องเปล่าลดราคาพิเศษเหลือ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วน iPhone 13 Pro Max ของค่าย ais นะครับ เขาก็จะมีหลายโปรให้เราเลือกเหมือนกันมาดูกันที่โปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือสัญญา สิบสอง เดือนก็จะเป็นแถวด้านบนนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สามหมื่นสามพันสี่ร้อย เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันห้าร้อย บาท นี่เป็นสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นสัญญา ยี่สิบสี่ เดือน ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นถูกที่สุดนะครับ ก็คือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นโปรเน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งหมื่น รวมจ่ายทั้งหมดประมาณ สามหมื่ หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ iPhone สิบสาม Pro Max จากทางด้านค่าย ais ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรงที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 13 Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรที่ผมได้สรุปมาให้วันนี้นะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรก็สั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ